เว้ยจุ๊บไหมแน่จุ๊บถึกถึกจุ๊บถึกถึกแน่จุ๊บถึกแก้มแน่
แก้มแก้ม
จุ๊บ โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แก้มแก้มแก้ม
จุ๊บ กอดกอดไว้กอดไว้
ป้าเรื่อง
แม่หน่อยถึงกับเขินเลยนะคะ แม่หน่อยถึงกับเขินเลย
มิมเมื่อคือมิมกำลังจะทางแม่
เอามานี่คนที่นั่งอยู่นี่
สีสวย
โอ๊ย
ไม่จะได้พอ
ไปหนวดมาปวดเนี่ย
บอกแล้วต้องนวดพันหามันค่อยบ่
มาละนวดให้ ลานี้สามหมื่น
สามหมื่น
โอ้
เอาอีกลูกเอาอีก
พ่อเห็นคลิปไอ้นั่นไหมเมื่อสุริยนต์
ไป หนักเหรอ
เออ
ได้ติ๊กต็อก
เออก็เลยแช่ไป
บ่ชีว่าดีแล้วบ่ต้องออกมาก็ได้ โอ้ ว่าเป็นหยังกันได้พอแล้วนาง
ไม่ใช่ปัญหาในการเก็บไว้เลย
สวัสดีค่ะ
ใส่ไซส์ไหนอ่ะ
แม่นบ่
อีโก้บออีโก้กันนะอีประหยัด
ประหยัด
ใส่ไฟหน่อยใส่ไฟหน่อย นี่ครับพอจะมาติดอินเวอร์เตอร์ให้แล้วนี่ต่อไปก็ไม่ได้ปั้นเชียงปั้นเก็บของ
ของชาติแบตอาจารย์แบต
เมีย เออ แบตเตอรี่ ใส่จากแบตเตอรี่แปลงเป็นไฟ
เสียบ ยู เอส บี ก็ได้
เพราะว่าเขาอยู่ลงกรุงเทพแล้ว
แต่นี่แจ้งกูละ
อืมใส่ไฟแค่สองหลอดก็ต้องปั่นไฟเนาะ
เออ
ก็เลยหาวิธี
ปั้นจิ้งหรีดแทนมาเลย
อุ้ยปาด
แจ้งครับ
หมื่นสามพันกว่าบาท
เบิร์ดชุดเนี่ย
อินเวอร์เตอร์กับอันนี้สองตัวที่
แบตเตอรี่อีกสองหมื่นพอดี
แบตเตอรี่นี่จะว่าไปหา เก็บมาลูกเราอยู่รอบ้านเที่ยเที่ยนี่ ก็เรียกว่าเอาพอได้ได้ก่อน
บอกว่าอีโหลดย้อนเนาะ
ทั้งเวทีเพิ่นเฮ็ดหยัง
พันบาทพันบาท นี่ดีก็ดีแค่ไหน
สาวผมมา เฮ้ย แต่งตัวไหม ใส่เสื้ออันนี้มันน่าฮักเด้เนาะ ซื้อมาใส่ก่อนนะ มีใส่แม่บ่
นี่
เอเลีย
มีเลย
เหรอเออมันน่าฮักเนาะ มันเข่าทรงดี
น้องเบี้ย
อืม
น้องเบี้ยไปของน้ำมาไป
สวยสวยสวยงามเลย
ชิดชู
ผมสวยสวยสวยงามแห้ง
ชิดชิดชิดชู
จะได้ผมตรงดีเลย
ผู้สาวเนาะ
เออเป็นสาว
ผู้สาว
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สิไปหาแนวกิน
ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยว
อยากรู้ว่ามันอยู่ ดำดำไปหาแนวกินกันเด้อพ่อ ในห้องน้ำ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะกินขาลูกไข่บอก
ผมยิ้มปุยปุยเลยเห็นพ่อโจเฮ็ดคลิปเลี้ยวโทรหากันกับอุ๋งอิงไหม
เออ โทรหาพ่อติลูก โทรหาพ่อติ
ว่าอะไรจะไปหาแนวกินในห้องน้ำ
โอ้ย
เราจะไปหาของดอง
ส่วนประกันใช้
ของดอง
เขา
นี่พอได้
ไปก็ยิงเลย
โอ้จะย่างพาดของน้ำกับเม้นมาสั่น ขี่ยังคือขี่เหม็นแท้
พ่อพ่อไปกินของดองบ่
บอ
ของดอง
ของเธอ
หมอซักไปกินของมักดอง
เดี๋ยว ของเธอมันดองนานมากเลยนะ พอเดินผ่านห้องน้ำกลิ่นออกเลยอ่ะ
ส่วนประกันใช้ไปกินของเร็ว
ของดองนี่
ดองคือดองโคตรวะ กอดแกนบอก
เอาอย่างไรก็ได้เช็คเสียงเช็ค sound นะครับตอนนี้ขณะนี้เวลา
เขาไปกินเขาก็ได้
สี่สิบแปดนาที
บ่บ่ให้ไป
กินก็ได้
บ่
คนกบเป็นบ่เนี่ย
แม่
อ๋อได้แนวกินแล้วหนีโลดปะเนี่ย
กินก็ไปโดนมันจะมีถ้วยใส่อยู่
ไม่ตุเย่
ไม่ตุเย่
เนี่ย
อันนั้นของอะไรครับ
ของ เอ เอส เอ เอส มัน
จ้า
Original Faster ลูกสาว
ลูกสาว แอดมินเน็ตตุย
นี่ไงมาแล้วพี่
มันเป็นเสาเออันมูติด
เอ เอ เอส
เพราะว่ามันเปียกออกอยู่บ่หันเดี๋ยวเอาตู้ คือเลี้ยงอะไรคือหลายหลาย
เบอร์
เราไปห้องน้ำขึ้นไหลไปเลย
เห็นหลดบ่ ถ่ายได้หลด
เอเอต้นแม่เสามัน
ตั้งเวทีประเด็นอย่างพี่ภพ ฮะพี่ภพ ทีมจอประเด็นอย่าง
เป็นงานตอนนั้น
เอ้า
เพื่อนกินปลาดุกขาย
ใส่หมดอย่างไร
ครับต่อสาย
ไปได้ตังหันคำ
ติดทุกคันไหนอยู่เดินมาขึ้นอ่ะ
โอ้เมื่อคืนนี้ออกยากว่าอยู่ ก็เลยคำ
เดี๋ยวที่ได้เช็คเสียงเช็คเช้าอีกหน่อยครับมื้อนี้กับซ่านี่นะครับก็ยีออกจากงาน มื้อเช้านี้ได้นะครับเพราะมันแฉะเนาะพี่น้องครับรถติดรถยัง พ่อแต้มก็มาดูแลรถบัสให้นะครับ มาล้างแอร์ แล้วก็มาเฮ็ดนี่แหละครับก่อนลงกรุงเทพครับเพราะว่ารถงานกรุงเทพเลิกเร็ว แต่มันบ่มีไฟเก็บของครับมันต้องปั่นเครื่องแบบนี้ก็ เสียเงินถิ่มครับขึ้นละสามสี่พันใช่ไหมครับ มันต้องใส่อันนี้มันก็ใส่แบตเตอรี่เขาก็ต้องได้ สิ้นเปลืองมองนั้นนะครับ อันนี้กำลังลิงสายจอ ขาดไม่ได้ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากช้าง Audio System นะครับบ่ทันมีปัญหาจักดอกเลยครับออกงานมาหลายงานแล้ว ครับ อเมเจอร์สาวประไทยบักเสียเสียของอาจารย์สร้างอีกครับ โอ้พี่น้องเขามาปูสาดล้อแล้วครับ สักครู่นะครับ เราก็ทำการแสดงสามทุ่มคือเก่า เอลี่เลยตีมาเศร้าเนี่ยไอ้กุ้ง
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เอลี่เลย
ออกจากคุกก็เที่ยงแล้วแม่
<laughs>
ดึงทุกคัน
ครับ ก็ยังวายแต่คนก็ยังยางยากอยู่ดี
ว้ายแต่
รถมีแต่รถหนักๆดี
คิดว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับอ่ะ
ครับ เมื่อคืนเนี่ยผมออกไปซื้อแตงโมปากทาง เข้าไปบ่ได้
บ่ได้
ครับคนกลับบักหลาย
กลับบักหลายเลย เอามามันบ่มีหม่องปูสาดเนาะมันเละไปเบิดเลยหน้าเวตั้งแต่หน้ามีขึ้นไปหา
ครับ นี่ครับ ครับ
เขาหน้าเละเบิด
เอามีโอกาสก็ไปแก้ตัวไหมทั้งพี่น้องสังขะ
แม่นเพิ่นก็อยากได้ไปแก้มือใหม่
นะครับ สุรินทร์ ขั้นตอนนี้แล้วก็อีกประมาณชั่วโมงก็น่าจะแล้วครับ ประมาณเกือบสองทุ่ม นะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับ